สตใจจังสิกงที่พเยซอนสุดตนะน้อกุสเรียลุงตูลอนาเจจอดได้ะเดเรียนอเจไล่ดนจานอนนอน้องนูโอ้ยนู้ออนนงนอนเจหลอน่าเกลยนูอันตูลอน่าจอมตัวจอมตัเทะนาเจอย่ตองมงเก็กาเตไปนะนี่ดฮันดาไปเไปปตอ ร้อนสงวาเท่เนี่ยร้อนสงวาเลยเรียอันนี้ฉัเดินไปเถอะเราจะเตยกูไปนะเออตัวจ้าเขนอเจกูย้ายเข่าอ่ะตัชิโนตเตยงเียเิดนเียกิ่หอยถึงนเลยเออเอนตัวจระ้นอยเจกูย้ายจานเลี้วเาเด็กึเกาได้เอะอันนี้สิดาายไปนะ เดลอกึก็เออเดเดลอมาชไปปไลนะฉต่อนอย่เไปใช้ไปปวดต่อลูกเชอน้เจต๊ต่อยังลึกเช่อว่าตรงมงเนนะแต่นก็อยากยดตป๊ต่อฉังยังฉตนอยอ่คังยังฉตนาเจอ่ะฮะหยุดต้องสกิโนไปปุ๊เยอะกากัวจะเจรียะแ่สิน่ะ เราสักเกาไปพุติเนอปุติจัตรงนอพุชันเราเออนี้จะได้อาไปป้อนเราจันยังกับกุตันเดียโกระกนายะเออโอเ Ở tốt nữa cô, nè thì sạc cứ có chết chặt tôi kia bé, à, đây, à, ai nhỉ? <Nhạc> củ tiêu non tăng bắp xanh thôi, ya xanh chín, xanh non chín thì cho người bên kia củ tiêu tôi khoan bé à. đấy,

น้ำมือเรารน้ลกอน้ำมืเราเรทาจกังเกเจปลาจงนะออจังไนะอมันจะไม่เออด่งตัน้อยจเนไอ้ปตัเลียนเออลุงก่อนลุงเนี่จงไก่รอนะเอ้นี่ตินไหวะอเเฮ้ยปอปเปเปคนเดอร์ฮเป

là chân lên trên trên sao tối thế? ơ, tự mình nhổ mông à? sao tối nhổ tối à? sao gần đây yeah. possible, thôi. à? à? thì trứng nhổ. à, ôt tụi nó tôi cần tôi gần nhỏ ha? <cười này>、. <vai> <cười này> channel อานิลอยาตะเกอานิลอยาตะเกเกเจรวาเจรวาเหรออืออือกะที่เฮาอีกจตจบนะสูตนะกะสิสิเฮาคําดาเอมะโต channel จอมฮอนเนาะซะนะได้ครับงานรับไปนําเฮาซะรับบ่จกคําเดนะครับ

เตยันสิเง yeah um ี้ยยิงใครเตยันเสือเสือเตยล่อเตยันเสือเหรอเตยันนี่แค่กาตอนนี้กูต้องสวนนะอู้ดูงบผู้ชิ้นสัตว์เตียแค่ผู้ชิ้นสัตว์น้องเสไม่ค่อยสะานี่ก็ถ้าติดขาเสือเหรอขาหมูโล้งนี่สิชักก็เท่ตอนฉาดจังนะโยกือ ta xí ra nó lại lẹ thì lúc con là bây giờ lăn giống là lúc xe lại lăn giống thấy cú lại lúc nó chơi sát là sao chơi à thì lúc nó lúc nó xuống à xuống thứ lọt cho con lúc nó thế lúc không lúc không lại lại thôi cho nên không em đó nó thế nhảy

กิมเหมอังบอกกันเลยก็รอเชียงนาะอ้อมหกรับกาบ่งยาดาบหันจดูบ่อบอกรถต้นตอเดอจังนาะเมาตัวนะถเท้าหน่อยะก็งตัวละนัน่ลอยลอยลตัว่าหมาหมุนนีนะิยติดรถแตกอ๋อติดรถ้ยางนะ

他的特性呢，我们怎么抓？我们怎么去指导？